นี่ข้าว ขนมจีน โซนขนมหวานขนมอะไรอ่ะ อันนี้ เอาไหมอ่ะ
น้ำเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไหนเนี่ยเหรอ ไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบอันนี้แต่ก็โอเคเอาไปเถอะ
เอานี้ไปอันนี้
อ๋อโอเคเออถึงว่า
เอานี้ไป กินเนาะอยากชิม
ก็มีขนมทั่วไปขนมเยอะแยะเลย
มันจะกลับไม่ได้แก
นี่จะจะแบบนี้ดู <laughs> ไข่อ่ะไม่เคยเห็นไข่ ไข่เสียบไม้ อืมแปลกดี
นะ
อันนี้เป็นโซนพวกปลาเนาะเราจะไปทำผัดเผ็ดปลาดุกอะไรประมาณนี้ โอ้มันยังไม่ตายเลยอ่ะ
ตัดคีบให้ไหมน่ะ
ตัดแล้วค่ะ
ปลานึ่ง ปลานึ่งใส่ผักเต็มเลย ปลาปลาปลาอะไรนะ
แต่ทับทิม
ปลาทับทิม นี่ผักเรียบร้อยอ่าไป
เอานะไปใส่หม้อแล้วนะ
อ๋อเป็นนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่ อีกกี่นาทีเนี่ย กี่นาทีกินได้
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบนาทีค่อยมาดูกันใหม่ เลื่อนมาทางนี้ก็ของโปรดเลยค่ะอุ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะมันกระเด็นปลาดุก
เอาไปเลย
ปลาดุกผัดชาผัดเผ็ดอะไรแบบนี้เอา
น้ำเชียงอยู่นี่
นี่ ไปดู เขาใส่อะไรมั่งนี่ อุ้ยอะ
โอ้กระเด็นใหญ่ละ
พอแล้วมั้งแค่นี้แหละไม่ต้องทอดเยอะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันเละต้องรอกลับกลับรอบนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เหรอ อืม
มันกลับไม่ได้เดี๋ยวมันเละดิ
อืมอันนี้ก็ ใช่แบบทอดไม่อ่าไม่ไม่ต้องทอดกรอบอ่ะ
อืม
อ่าอ่า
ก็แค่กินข้าวมันหายหน่อยฮะ
เอออันนี้อะไร
ไม่มะกรูดอะไม่เอาเลย
ดูดูใบมะกรูดใบใบเท่าบ้านเลย
มันงอ
ใบเท่าหน้าฉันเลย แต่มันไม่ค่อยมีกลิ่นเหมือนใบเล็กนะ
ใช่ใบเล็กฉุน
อืมอันนี้แบบไม่ค่อยมีกลิ่น แต่ถ้าใบเล็กๆอันนี้หอมมากเลย น้าลานทำอะไรฮะ
ชะอมจ้า
แม่หยีไปดูน้าลานทำอะไรเดี๋ยวชะอม
ทอดไข่
ชะอมทอดไข่
ทำชะอมทอดไข่
เราอยู่เหมือน family เรานะแต่เป็น family เพื่อน เราก็เข้ามาแทรกในกลุ่มเขาแป๊บหนึ่ง
อาหารอีสาน
เราก็มาแทรกๆคุณย่าก็เดินมาอย่างนี้
<laughs> เราก็ไปแทรกเสนอเป็นญาติ
อาหารอีสานทั้งนั้น
อืม
ญาติก็มาหลอก
อืม นี่
ติดกระทะ
เดี๋ยวรอทอดไข่อีกทีนึงก่อนยายดีกว่า
ก็ไม่เอาออก
ยายทำอะไร
ยายเด็ดพริก
ยายเด็ดพริก
เอาไหมพริกอ่ะ
อืม
หวานหวาน
<laughs> จริงดี
พริกหวานเอาไหม
อืมนี่ นู่น
สักเม็ดไหมพริกหวาน
หมามีหมามีก็เด็ดพริกกันอะ
อืม
เราก็เด็ดไปแล้ว เด็ดไปสามเม็ด
อืม
<laughs> ดี
แฉะชิบหายแล้วจะหยุดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
แฉะอืม
ถึงบอกแล้ว
วางไว้เดี๋ยว
อันนี้ผักที่เราซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ ดูต้นนะถ้าไปอยู่ที่โน่นนะโอ้โห งามๆอย่างนี้นะ อันนี้แค่สิบบาทยี่สิบบาท
สามต้นร้อย บ้านเราสามต้นร้อยแล้ว
ใช่
มันซองนี้
ถ้าเป็นเงินไทยนะสามต้นก็ประมาณร้อยหนึ่งแต่นี่นะทั้งกลุ่มนี่ยังไม่ถึงร้อยเลยอันนี้ยี่สิบหรือสามสิบบาทเองเนาะ
อืม
ถูกมากอะ สะออนสะออน
คะน้านี่บ้านแม่ปลูกต้นเท่า
เท่าขาเหรอ
ไหน เอา
<laughs> ดู
งาม
ชะอม
จะอมอีกแล้ว
อุ้ย
หล่อน
กะเพรา
กะเพรา
กระเป๋า
จะอม
<laughs> ชะอมเฉย
คนที่ดูอยู่อืมหล่อนรู้จักอะไรนี่
ถามรู้จักอะไรมั่งอันนี้ซื้อมาตามตามรถพุ่มพวงถุงละสิบ อันนี้ก็ประมาณสามสิบห้าบาท ดูดิ ของอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยเมืองไทย
เอาครับจะพักจะจามไปเลยเนี่ยนั่นเด็ก
มีทำอะไรมาไหม
รังกระทะผัก
ร้านกระทะ
ผัดปลาดุก เอาแจ๊คไม่เอาออก
มาแล้ว กล้วย น้ำวัว ซื้อมาเหรอ
ก็เอาต้นที่บ้านนี่แหละ
เอาเหรอ
ตัดมา
โอ้ยแล้วนี่นี่นะตอนนี้ที่เห็นใช่ไหมนู่นตัดมาจากตรงนู้นตัดมากี่วันแล้ว อุ้ยนั่นไงมันมีต้นเนี่ย
สี่วันมั้งอันนี้ตัดต้นต้นหน้าบ้าน
นู่น
อันนี้มันหลังบ้าน
นู่นนะมันมีมันมีเครืออยู่ตรงนั้นด้วย นู่นน่ะเนี่ย
นี่ไม่ใช่บ้านนอกเลยนี่
ตรงนี้เห็นป่ะ มีครัวเอ้ยมีเครืออยู่ด้วย
มันนอกเขากรุง มันมันนอกนี่เขาบ้านเขา
อันนู้นน่ะบ้านฉัน
เอาแจ๊คหนูไม่ได้เอานี่นึ่งให้แม่เหรอลูก
รออยู่รออยู่
ใส่ใส่ไปส่วนนั่นแหละแต่ยังทานอยู่ เนี่ย
อันนี้ตำที่ทำปลาดุกใช่ปะ
ใช่ผสมกับพริกแกง
อ๋อโอเค
อันนี้ล่างยังนะล่าง
ล่างแล้วศูนย์
ปลา ทำแรก
แค่นี้
ๆอ่ะ ข้าวไปหน่อย
เลี้ยงก่อนพอละ
อาหารสำหรับวันนี้
อืม
เมนูวันนี้นะคะ
อืม
เนี่ยเอาเป็นจะยกไปนี่
อืม
แม่กำลังจะโชว์นะก็ห่วงซีน
อืม อืม
<laughs> วิ่งกัน วิ่งหนีน้ำมัน
นี่น้ำเดือด
ต้นหมด
อื
อุ้ย
ม
แค่นี้ปรุงรสไม่เยอะสบายสบาย
อืมใช่ วิธีทำอ่ะ
เอาเหรอ
ชายซอยสิบบาทก็หลายล้าน
ดีแล้วเยอะๆ
แล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาใจ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้ตามเออเอาครกอีกครกนึงก็ได้เอาพริกมันเดี๋ยวไปทอด
เทลงไปแล้วนะครับ อืม ครัวไทยคือดีมาก ดูกลิ่นไปไหนกลิ่นลอยอุ้ยสบายไม่ต้องแบบ
อืม ใช่
อึดอัดอะเนาะ
นี่ยกออกมาจากครัวนะ
เหรอ
เออเพราะว่ามันทำง่าย
อ๋อ อืมดีดีดี
ครัวไม่ได้อยู่นี่ไงครัวมันอยู่ในครัว
อืม
ไหนอะ
โน่นในครัวอยู่โน่น
ในครัวน่ะครัวน่ะห้องกลางอ่ะเออแต่เราเอาออกมามันสะดวกใช่ไหม
ครัวในนี้เหรอ อ๋อ อ๋อเอาของออกมา ใช
แล้วมัน่ไม่มีกลิ่นใช่
ดีกว่ากันเยอะเลยกลิ่นก็ไม่มีถึงมีก็แบบเหมือนมันมัน
อืม ไปหมด
มันออกหมดอ่ะ
อืม
อืม
เออทำคนหิวข้าว
อันนี้ทอดไข่ชะอมมาดาม
อืม ไม่ไม่ต้องส่งมาดาม
เดี๋ยว เนี่ยพอพลิกกลับมาก็กลายเป็นหมาดำ
จะอมหมาดำ
<laughs> เออ วิววิว นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินกับน้ำพงน้ำพริกนะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าทอดกินเล่น
อืม อืม กับข้าวมันเยอะแล้วไง
อืมหลายอย่างอยู่นะ
อืมข้าวเยอะ
เดี๋ยวเรารอรอปลา
อืมอืม
รอปลาดูปลากัน
แม่มันที่อะไรนั่นไหนไปดี
ร้อนร้อน อ๋อฮะโอ้ย
อะไรอย่างนี้ข้าว
พักแป๊บเดียวดูไม่ทันเลยอ่ะโอ้โหเสร็จเรียบร้อยไหนมาชิมไหนมาชิม
อืม โห อืม
ชิมแบบนี้เลยดู
อืม
อืมเป็นไงแม่
อืม
เป็นไงแม่
อร่อยเนาะ
<laughs> แซ่บ
อยากกินเลย
อืมโอเคโอเคอร่อยอร่อย
อืม
อืม นะ นะ อืมเป็นไงอื
อื
มแซ่บ
มอืม
แซ่บจัดประหลาดบอก ให้แบบแบบกระดูก <coughs> โอ้ย
ฉุนเนาะ
อืม
อย่างนี้อร่อยต้องรสมีหอม
เดี๋ยวดูไกลๆหน่อยเถอะขอซูม อืมดีนะที่แบบเหมือน เนี่ยดู <coughs> ครัวมันโล่งอุ้ย <coughs> อุ้ย <coughs> อุ้ย <coughs> อุ้ย อ๋อเวลาผัดก็ใส่รวมกันไปหมดทั้งทั้งทุกอย่างแบบนี้เหรอ
ก็ปลาดุกมันสุกแล้วก็ใส่มันใส่ได้
<coughs> โอ้ยตายแล้ว
ถ้าปลาดุกยังไม่สุกก็ต้องผัดปลาดุกให้สุกก่อน ทีนี้ปลาดุกมันสุกแล้ว
โอ้ยตายแล้ว <coughs> อุ้ย อุ้ยอันนี้แบบรสชาติบ้านๆเลยนะ เชฟกระทะเชฟกระทะหล่น <laughs> ดู ทุกคนจามกันหมดจ้า นี่เชฟเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารนะ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็นอนกินไง
แต่ก่อน
รวยแล้วว่างั้น
โบ
ใส่น้ำตาลใส่ น้ำมันหอยใส่ ซีอิ๊วขาว อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำตาล
อ่ะแล้วเมื่อกี้
มันชูรส
อ๋อชูรส อ่าใส่น้ำปลา ผัดเข้าไปทีนี้ โอ้โห น่ากินมากๆอ่ะดู โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วปลาก็สดสดมากๆเลยเมื่อกี้เราไปตลาดกันมา แจ็คตักมาใส่กล้องลูก ตักมาใส่กล้องโอ้โหสุดยอด เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ
ยังไม่ได้ใส่ไปอันนี้เลย
อ้าวเหรอคิดว่าเรียบร้อยแล้ว
แต่ต้องให้กระเทียมให้กระเทียมมันสุกหน่อยนึง
อ๋อตอนนี้รอกระเทียมเหรอ
เลยกระเทียมมามะเขือพูดผิด
อ๋อ <laughs> รอมะเขือ
มะเขือ
รอมะเขือสุก
ใส่ตักใส่ขวดไปถึงให้ละลาย
น่ากินมากเลย
มันจะได้เปิดไฟแรงเปิดไฟเบา ไหนแล้วก็พอเวลา
นี่ไง ใส่ไปแล้วกัน
เออใส่หน่อยดีกว่า นี่กะเพราเยอะจริงๆแต่พอเล็ก
เพราเล็กดีกว่า
อืม
อืมเพราใหญ่ไม่ค่อยหอม อืมนี่กะเพรา โชะเข้าให้
กลัวมันจะอ่อนเผ็ดหน่อยนะเนี่ย
ฉุนขนาดนี้ว่าเผ็ดแล้วแหละ
เผ็ดแล้วยัง
อืม แต่ว่ามาโอ้โหดูเป็นไงเป็นไงโอ้โห
เผ็ดเลยจ้า
โอ้โห โอ้โห หาน่ากินมากเลยอะ
จานเปในบ้านมาจานสีขาวอะจานใหญ่อะ ปลานึ่งนึ่งกระสุกแล้วนะเปิดฝาปลานึ่งเลยเดี๋ยวดูนี่สุกก่อน
อืม น้าลองเปิดแล้วเมื่อกี้มันร้อนไม่ไหว โอ้โหดู โอ้ยน่ากินน่ากิน เจ็ดหนึ่งเมนูแล้วนะคะ
เป็นแม่ไม่ได้เลยเละ
อืม
ปลามัน เป็นสีสวยตรงเนี้ย
เนาะ
ในกล้องเนี่ย
เออสวยแล้วก็น่ากินมากด้วย โอ้เป็นไงปลานึ่ง อืม
ข้าว
นี่ทำอะไร
น้ำจิ้มปลา
อืม
จิ้มปลาเลย มะนาวไม่พอตรงนี้
เห็นป่ะบอกแล้ว แต่มีมะนาวนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
อืม
ปลาฉันหมายถึงฉันฉันหั่น
พอแล้วมั้งแม่พอก่อนพอก่อนใส่น้ำปลาก่อน พอก่อนพอก่อน
เอออีกหน่อยนึง
มันเยอะแล้ว
นี่ ไปอีกนิด
แม่ชิมก่อนพอก่อน
เอาช้อนมา
นี่นะเอา
อุ้ยแตกใส่ตากู
โอ้โห
เช็ดอือหือ อืม
ชิมก่อน ชิมหน่อยเดี๋ยวจะตักปลาออก นี่ โอ้ my god โอ้ยแม่ ปลา
อืม
แซ่บแซ่บแก
นะ
อืม
เผ็ดอะดิแซ่บแก
แซ่บ แซ่บ
ต้องเผ็ดแน่
อืมแซ่บเดี๋ยวก็ดูพริกก่อน
เพชรอยู่แล้วไอ้เพชรน่ะไม่ต้องกลัวหรอก
ดูพริกก่อน อย่าถามดูพริกก่อน
อืม
เอาจานเลยจานหาจานกินข้าวเลย
โอเค
โอ้
เอาน้ำปลาใส่นิดนึงแจ็ค
นี่นะใส่หัว
อืม
กินเลย
โอเคเสร็จแล้วจบ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
กินใหม่ดิแม่
พอแล้วค่ะไม่ต้องชิมแล้วพอดีแล้วหมดหมดบนหัว
ไหนไหน
บนหัว
ไอ้
เฮ้ยมือกูมีแต่มะนาวนี่ลงมาคอแล้วเดี๋ยวเออเออเออหล่นแล้วหล่นแล้วนะ
ไหน โอ้ย
เอาเลย
แหมนี่ดูเป็นไงสมน้ำหน้า
อืม อืม เอา
นี่สมน้ำหน้าไปกัดฉันโดนกระทืบเลย โอ้ย
โอ้ ย
อืมดูดูดูมันดูมันดูมัน ตัวใหญ่มา
เต็มจานไปกิน
ก
ข้าวนี่หมดแล้ว
ข้าว ถือไป
ได้เลย
กินนะ ดู ไป แซ่บรายแซ่บราย อนุญาตถอดรองเท้า
โอ้ยหาพัดลมมานี่
อืมบอกฉันไม่พกโทรศัพท์ค่ะ
หืม
ฉันเดินตัวเปล่าเราเปรียวฉันไม่พกโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อดู อาหารมื้อนี้
โอ้ย
ผัดเผ็ด ผัดพริกปลาดุก
โอ้ยไม่มา
ร้อน
ชะอม
ชะอมไข่ทอดปลานึ่ง
เดี๋ยวเหลือต้มต้มยำปลาช่อนอีกโอ้ย
มีต้มยำปลาช่อนอีก
โอ้ปรุงปลาช่อนนะลูก
โอ้โห
โอ้ย
แต่ตอนนี้กินนี้ก่อน
ยายยายปรุงไปแล้วใช่ไหม ยายปรุงแล้ว
มาแม่มาลงมาเดี๋ยวเด็ดทีหลังก็ได้ลงมากินก่อน
ยายมากินข้าวน้าลานลงมา
มากินก่อน ลงมาลงมา
โอ้โหนี่จะเที่ยงแล้วยังไม่กินข้าวเช้ากันเลย
โอ้ อืมจักเลย
มามา มา
โอ้โห
อะไร
ดูดูนี่
โอ้ยอะไร
ดีนะกูไม่เอาตูดลงเนี่ย
โอ้โห
ว้าตะปูแม่
ดู
ภาคแท้
เอาเอาดึงเอาอย่างนี้เอางี้
ยังไงวะ อืม
อืมดีไม่เสียบเอาอ่ะ
ดีเราเดินเราไม่เหยียบเมื่อกี้
อืมอืมอืม
เฮ้ยโอ้้ย
โอ ยดู ยาวมาก
คักแท้
แล้วดูเสียบตรงพอดี
เออ
ดอกไอ้นี่ดอกชมพู่
ดอกหนามนะแม่
โอ้โหนี่ต้มยำปลาช่อน
นี่ข้าวมาจากนาเลยนะนี่
เหรอ
นี่แม่เข้ามา
อืมนี่ข้าวมาจากโคราช
เออ
ยายทำเอง
ปลูกเอง
ยายปลูกข้าวเองสีเอง
เออเปล่า
เองเอาเถอะเอาแล้ว
ฮะ
แต่ก็สีอะสีแล้วก็มา
ทำไมนะ ทำไม
สีแบบไม่แบบ
อ๋อ
ทำ
ไม่ขัดสีเหรอ
ไม่ไม่เขาเรียกอะไร
กินแล้วเขากิน
ไม่ละเอียด
ไม่
ข้าวไข่ดาว
เหรอ
ละเอียดขนาดนั้นนะของบ้านนอกมันเออ
อ๋อไม่ขาวมากสีข้าวธรรมดา
อ่ะเนี่ย
โหมันน่ากินมากเลยด้วย
มาทั่วอ่ะเนี่ย
อันนี้ต้มยำ
ดังขนาดไหนเชียว
ยำปลา
ต้มยำนี่ปลาจับใช่ไหมพี่
ใช่ปลาช่อน
ปลาเบ็ด
เนี่ยปลาตกเบ็ดมาได้
เมื่อคืน
มาเด็ด
ดูตั้งแต่เมื่อคืน
ทุกอย่างทุกอย่างหาเองค่ะ
โหมัน โอ้โหมันสุดยอดมากเลย
ไม่รู้
อาหารมื้อนี้
ยอดมาก
สอนเอาเลย
แสนจะ
ทุกอย่างหาเองค่ะ
เอาชอบออกมานี่ได้ไหมอ่ะ
สุดยอดมาก
เลยเอาไปแล้วนะ
สุดยอดมาก
อืม
ยอดโอเค
กิน
ย้ายลงมาน้าลาน
มามา
มามามาใจ
น้องเนี่ยน้องน้องอะไรน้องใจ
ใจมา ใจมา
โอ้ยเปียกหมดละ
กินข้าวกินข้าว
เปียกหมดเลยเว้ย
มามามา โอ้ย
มันร้อนเนาะ
ทำอะไร
ดีเลยหัวเข้านี่เด้
อากาศดีเนาะ
เอาเหรอ
อืม
ตายแล้ว
กับข้าวเนาะอืม
โอ้ใช่
กินให้หมดก็บ่ เธอต้องเปิดครัวห้องแอร์แล้วจ้ะ
ใช่
โอ้บิสมิลลาห์
อืม
กินให้หมดก็บ่เงิดจักเม็ด อืมต้มยำโบราณนี่เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ไหม
ต้มยำป่าน่ะ
อุ้ยดู
อืม
รสชาติเนี่ยต้มยำอยู่ในป่า
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่ต้มยำไทยอ่ะ
อืม
อ๋อ
ต้มยำมะขามเปียก
ยำบ้านนอกอ่ะยำบ้านนอก
อ๋อ
อืมผัดเผา
บิสมิลลาห์
อร่อย
อืม
พาไปดู
บ่เงิดจักเม็ด
อื
ผัดเผ็ดปลาดุก
อันนี้ใส่จาน
โอ้ย
คุยกับใครกับลูกอ่ะ
ถ่าย YouTube
อ๋อเขามีนี่อยู่ใช่ไหม
ใช่เขามีเพจของเขา
อืม นี่ดู
นั่นเหรอ
กินเข้าไป
madamninja เหรอ
อืม
ชิมให้ดูหน่อยอร่อยหรือเปล่า
อร่อยสิคะ
ยังไม่ได้ชิมเลยเสียมั่ว
อืมก็ชิมไปแล้วชิมไอ้นี่เมื่อกี้ชิมปลา
อืม
อันนี้จะชิมอันนี้อืม
อืม พูดถึงอันนี้
บิสมิลลาห์ อืม อร่อยมาก
อืม
ชอบชอบชอบอร่อยอร่อย ของโปรดด้วยเหรอ
ใช่
อืม
อืม
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
อืม
อืมอร่อย
ผสมพริกแกงกับพริกตำ
อืมอร่อยอร่อย
อืม
อันนั้นอะไรอีกอ่ะ
น้ำตก
อืม
อุ้ยน้ำตกหมู
เรากินไม่ได้หรอก
อืม
ตอนแรกอ่ะ
อืม
อ๋อซื้อมาอีกแล้วอ่ะ
หมู อืม
อืมอ่ะห้องนู้นใจเขาห้องนู้น
อืมเนาะ
นี่กระทบนั่นแล้วอืม
เฮ้ยทำไม เพราะเดี๋ยวเขาไม่มีที่นั่ง
ดึงเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
มา วันนี้เราก็ขอจะ
แม่กินไม่ได้จ้ะ
ลาด้วยการทานข้าวนี้แหละ
แบบว่าแล้วมันอืม
ไปละ บายบายเพื่อน
กินนี่แล้ว
เนาะ
บายบาย
อืม
อืม บาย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  ขอบคุณที่รับชมแกง
หมดแล้วหมดแล้ว
ใจขวดน้ำใหม่
ปะวะเช่นกัน
วางวางใหญ่นี่ใจจ้างฟัง
ด้วยขวดหนึ่งใจ
ตบท้ายด้วยขนมเพราะว่าเผ็ดปลาดุก เผ็ดน้ำจิ้มแซ่บร้าย นี่เอาขนมก่อนเลย นี่ขนมที่ชอบนะขนมชั้น ขนมชั้นขนมฟักทองขนมเผือกขนมมันเนี่ยจะชอบ ใส่ไส้ก็ชอบ นี่ นิ่ม
อุ้ยดูมดมันขึ้นนี่หมดเลยเนี่ยไปกวนรังมันดู
อืม
ขึ้นมาอยู่นี่เป็นก้อนเลยดู
ใส่ไส้
เดี๋ยวมันออกลูกกว่าเออ เดี๋ยวมันก็เดินไปจับไปพื้นเดี๋ยวมันก็เดินต่อไปหารัง กวนรังมัน
แจ๊แจ๊แจ๊
ว้าว
มันดิ้นได้ด้วยเนี่ย
อืม
เนี่ย
มันรวมเป็นจานเดียวได้ไหม